สาธุเด้อ มื้อนี้ก็สิได้มาเว้า เพื่อได้เป็นประโยชน์กับหมู่กับเพื่อน ที่ร่วมเดินทางกัน ยายฝันแปลกๆ ฝันว่าไปนำหมู่คณะน่ะ คณะก็คณะใหญ่อยู่ ทั้งผู้หญิงผู้ชาย ไปแล้วก็เลยพากันขึ้นไป มันเป็นคือวิหารเนี่ย แต่สูงสูง สูงพู้นน่ะ ขึ้นไปแล้วหมู่เพื่อนเราบ่ยอมลงมา พากันมีความสุขอยู่กับอากาศ อยู่ข้างบนดาด มันเป็นคือดาดฟ้านะ เป็นหลังคาตัดๆ แต่เบิ่งมันคือวิหารเนี่ย ยายลงมาก็บ่มีไผลงมานำ ยายก็เอิ้นมันค่ำแล้ว พากันลงมา ลงมาก็พากันเพลิดเพลินกับความสุขอากาศอยู่เทิงหั้น ฝันแค่นั้นล่ะ ก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้น ก็เลยว่า เอ๊ะ แปลก คือฝันแปลกแท้ ก็ยายมาภาวนาเฮ็ดจิตนิ่งๆ โอ้ เลยพิจารณา โอ้ นี่บ่พระพุทธเจ้าเพิ่นว่า อดีตชาติเพิ่นทุกภพทุกชาติเพิ่นแสวงหาแต่ความสุข เพิ่นก็เลยบ่พ้นทุกข์ ก็เลยไปติดสุขอยู่หั้นเลยบ่พ้นทุกข์ ชาติใดชาติใดเพิ่นก็บ่เคยรู้ว่า ทุกข์อยู่ไสต้องย่างเข้าหาทุกข์ ทุกข์อยู่ไสต้องบุกเข้าไปหาทุกข์ ถ้าบ่เห็นทุกข์ก็บ่เห็นธรรม บ่เห็นทุกข์ก็บ่หาทางหนีออกจากทุกข์ได้ ถ้ายังแสวงหาความสุขอยู่ อยากให้จิตมีความสุข ให้จิตติดสุขอยู่ มันก็ยังเป็นติดสุขอยู่ พอติดสุขมันก็ติดทุกข์คือกัน สิคัดแต่ทุกข์ออกจากจิตก็บ่ได้ เพราะพระชาติสุดท้ายเพิ่นมาเข้าใจ เพิ่นมารู้แจ้งถึงสัจธรรมความจริงนี่ พอเพิ่นบรรลุธรรมแล้ว เพิ่นเลยย้อนถึงอดีตชาติเพิ่นนั่น ที่ครูบาอาจารย์เพิ่นเทศน์ให้ฟัง เพิ่นย้อนถึงอดีตชาติเพิ่น ว่าเป็นหยังเพิ่นคือได้ค้นหาทางเส้นนี้มาโดน สร้างบารมีมาโดน ทุกภพทุกชาติเพิ่นก็แสวงหา ค้นหาเพื่อสิหนีออกจากความทุกข์นี่ หนีจากความเกิดความตาย หนีจากวัฏจักรวัฏวนอยู่นี่ เป็นหยังเพิ่นคือจั่งบ่บรรลุ เป็นหยังเพิ่นคือบ่ทะลุได้ เพราะเพิ่นย้อนถึงอดีตเพิ่น เพิ่นถึงได้รู้ว่าอดีตที่ผ่านมาน่ะ อดีตที่ผ่านมานี่ เพิ่นแสวงหาแต่ความสุข ทุกข์อยู่ไสเพิ่นหลีกเลี่ยง ตรงไหนสิสุขเพิ่นเข้าหาตรงนั้น ก็คือภาวนานี่ ถ้าภาวนานี่ พอจิตสงบจิตมีความสุขแล้วก็ จิตเป็นสมาธิ ก็สิพอใจในความสุข สุขที่เจ้าของเกิดมาก็บ่เคยพบเคยเห็น ก็สิมาติดสุขอยู่หั่น บ่ได้พิจารณาค้นคว้าเพื่อสิปล่อยวาง ร่างกายเพื่อสิปล่อยวางจิตเจ้าของที่มันตัวยึดตัวติดนี่ บ่ได้ค้นเข้าไปจั่งซั้น พอพบเจอกับความสุขก็มาติดความสุขอยู่หั่น บารมีเพิ่นเพียงพอเต็มเปี่ยม เพิ่นก็บ่มีผู้บอกทาง บ่มีครูมีอาจารย์เนาะ พอบารมีเพิ่นเต็มเปี่ยมที่เพิ่นสั่งสมมานั่น เพิ่นยังค่อยมาทะลุออกว่าชาติสุดท้ายของเพิ่นน่ะ ว่าทุกข์อยู่ไสเพิ่นต้องเดินเข้าหาทุกข์ เพราะการภาวนานี่ มันบ่แม่นปฏิบัติไปเพื่อให้มีความสุขเด้ ปฏิบัติไปเพื่อฆ่าศัตรู ฆ่าศัตรูที่อยู่ในใจเฮาก็คือฆ่ากิเลสนั่นล่ะ มันก็ส่ำว่าเข้าสู่สนามรบ ไผสิคิดว่าการภาวนาคือภาวนาเพื่อเจ้าของพบ มีความสุขสงบเย็นน่ะ มันบ่แม่นเด้ ถ้าสิตัดภพตัดชาติเนาะ ถ้าสิตัดทอนภพชาติ เพื่อสิพาจิตของตัวเอง ออกจากวัฏทุกข์วัฏวนนี่ วัฏจักรนี่ มันก็ส่ำนักรบเข้าสู่สนามรบเด้ ฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นถึงที่สุดแห่งธรรม เพิ่นบ่เคยว่าการภาวนานี่ คือการกระทำเพื่อสิพบความสุขเด้ พบอยู่ความสุขบั้นปลาย แต่ตอนต่อสู้อยู่นี่มันก็ส่ำสู้กับศัตรูนั่นล่ะ เพราะว่าเฮาเอากิเลสเป็นศัตรูเด้ กิเลสมันอยู่ในใจเฮา เฮาก็เอาใจเฮานั่นล่ะเป็นศัตรู กิเลสมันครอบครองใจอยู่ เป็นกษัตริย์ใหญ่ เป็นเจ้าครองนครใจเฮาอยู่หั่น เฮานี่มันบ่มีอำนาจอิหยังสิต่อกรกับเขาได้ แต่เฮาก็ต้องมองเขาว่าเขาเป็นศัตรูของเฮา ก็คือใจเฮานั่นล่ะ เป็นศัตรูกับเฮา เป็นศัตรูของเฮา ถ้าเฮายังมามองใจเฮาว่าใจเฮานี่คือใจเฮา รักสงวนมันอยู่หั่น อันนั้นมันสิไปบ่ถึงไส การภาวนาก็คือเข้าสู่สนามรบนั่นล่ะ รบกับศัตรู เขาบ่ตาย เฮาก็ต้องตาย คำว่าศัตรูเข้าสู่สนามรบแล้ว ก็ต้องบ่ไว้ชีวิตกัน ก็หมายให้ฝ่ายตรงข้ามบ่ยอมก็ต้องตาย บ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ต้องตายไป อันนี้ล่ะ มันจั่งค่อยสิแม่นการภาวนาเพื่อสิหาทางตัดภพตัดชาติ หาทางที่สิพาเจ้าของรื้อถอนเจ้าของออกจากภพจากชาตินี้ อันนี้การภาวนาหลักการภาวนาที่สิพาเจ้าของออกจากวัฏวนนี่ออกจากกองทุกข์นี่ อันนี้มันเป็นจั่งซี้ มันสิต่างกันกับผู้ที่ภาวนาเพื่อแสวงหาความสุข อันนั้นก็สั่งสมบารมี พอจิตสงบแล้ว จิตเป็นสมาธิแล้ว ก็สิถือว่าสุดยอดแล้ว จิตบ่เคยสบายจั่งซี้ จิตบ่เคยพบความสุขจั่งซี้ มันก็บ่ได้ฆ่าศัตรู มันบ่ได้ฆ่าศัตรู มันบ่ได้ทำลายศัตรู ศัตรูก็บ่ตาย เชื้อมันบ่แตะต้องผิวหนังเขาก็ยังบ่ได้แตะต้อง มีแต่ลูบๆคลำๆอยู่พู้น ศัตรูเขาก็ยิ้มอยู่ในใจ หัวเราะอากๆอยู่น่ะ เอ้า ยื่นความสุขให้ก็หลงความสุขไปก็เอาสูหลงอยู่นี่ล่ะ เขาก็สิว่าล่ะ ถ้าเราสิไปสู้รบ เราก็ต้องรู้กำลังของศัตรู รู้ว่าศัตรูเขาใช้อาวุธชนิดใด เราสิหักล้างเขาแบบใด เราสิเตรียมศัสตราวุธเราแบบใด เราก็ต้องพร้อม ก็ต้องเรียนรู้ศัตรูของเรา แล้วก็หาศัสตราวุธที่มันพร้อมที่สิต่อกรกับเขาได้ ผลสุดท้ายถึงกับฆ่าเขาได้ ฆ่าเขาได้ ทำลายเขาได้ ขับไล่เขาออกไปจากใจเราให้ได้ อันนี้มันเพิ่นครูบาอาจารย์เพิ่นถึงเทศน์ว่าการภาวนาคือการเข้าสู่สนามรบ พระหลวงตาเพิ่นถึงเทศน์ว่านักรบเด้ บ่แม่นนักรบ นักรบบ่แม่นนักรบ เพิ่นก็บอกอยู่ตลอด เพราะว่าการสิจัดการกับกิเลสในใจนี่ มันบ่แม่นว่าเฮาภาวนาไปเฮาสิพบความสุข สุขอยู่ ความสุขเฮาก็พบอยู่ แต่ในขณะที่เฮาต่อสู้กับศัตรูบ่ต้องถามหาดอกความสุข มันทุกข์ขนาดไหน เพราะเฮาสู้เพื่อสิเอาชนะเขาเดะ ก็คือนักมวยขึ้นเวทีน่ะ บ่ได้แม่นขึ้นไปเพื่อสิไปยอมแพ้ ขึ้นไปก็หวังผล หวังสิชนะ หวังสิได้เป็นแชมป์ แต่ผู้เฮาไปท้าทายไปต่อสู้เขาเป็นแชมป์มาตลอดกาล เขาครองหัวใจเฮามาตลอด แล้วเฮานี่เป็นผู้เหมือนกับไปท้าชิงเขาหยองๆอยู่นี่ พละกำลังก็จักส่ำใด มันก็ต้องเจ็บ มันก็ต้องหนัก นี่ล่ะ หนทางมันบ่แม่นว่าโรยด้วยกลีบกุหลาบ หนทางมันบ่แม่นปูด้วยพรม ปูด้วยสำลี ปูด้วยนุ่น มันก็ต้องเอาชีวิตเข้าว่ากัน แลกกัน เฮาจั่งค่อยสิได้สิ่งที่ เฮาปรารถนา มาทรงอยู่มาครองอยู่ในใจเฮา คันสิคิดแบบสำบายสำบายส่ำนี้ก็พอละเอามันก็พออยู่ถ้าจิตใจเฮาบ่พอ แต่ถ้าเฮาอยาก ออกจาก วัฏจักรนี้อีหลีออกจากความทุกข์นี้อีหลีตัดทอนภพชาติเฮาอีหลีนี่ มันจะต้องเป็นอีกแบบหนึ่ง บ่แม่นว่าขึ้นไปชกมวยแล้วขึ้นไปโชว์ซื่อๆเดะ ขึ้นไปโชว์ยกกาดยกหยังโชว์ เฉียดหน้าเฉียดหลังชก เล็กๆน้อยๆแล้วก็ ถึงระฆังลั่นให้จบเบิดเวลานั่น มันก็เป็นได้อยู่แบบนั้นแต่มันน็อกคู่ต่อสู้บ่ได้ มันจัดการคู่ต่อสู้บ่ได้จัดการศัตรูบ่ได้ แต่คันผู้ปฏิบัติก็ พอใจใน แค่นั้นก็เอาแค่นั้นบ่มีไผไปบังคับจิตใจผู้ใดได้แต่ว่า คันผู้สิ ก็สิมีอยู่ผู้สิอยากออกจาก ความทุกข์นี่ออกจากวัฏจักรนี่ มีความรู้สึกว่าเจ้าของบ่อยากวนเวียนมา เกิดมาตาย อยากตัดทอนภพชาติเจ้าของให้สั้นลงได้เป็นพระอริยบุคคลชั้นใดชั้นหนึ่งขึ้นมาขั้นใดขั้นหนึ่งขึ้นมาภพชาติก็ย่นลงมา ผู้สิแสวงหาตรงนั้นก็สิ มีเต็มหัวใจอยู่บ่แม่นน้อย แต่ก็อาจสิบ่รู้ว่า หนทางของการต่อสู้หนทางของการเข่นฆ่ากับศัตรูที่อยู่ในใจเฮานี่ มันบ่แม่นหนทางที่ปูโรยด้วยกลีบกุหลาบ ถ้าสิไปคิดแบบมีความสุขคิดแบบสบายสบายเอาส่ำนี้ก็พอละเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็บ่เคยเห็นดอกความสุขสงบแบบนี้ คันพอใจแค่นั้นก็ บ่เป็นหยังมันก็อยู่ที่ความพอใจ อันนี้ ฝันแปลกๆก็เลยได้มาเว้า เรื่องหนทางที่พระพุทธเจ้าเพิ่นชี้ให้เฮาเดินมันบ่ได้ปูโรยด้วยกลีบกุหลาบมันบ่ได้ปูโรยด้วยสำลีและปุยนุ่น ก็ให้เฮารู้ว่าเฮาสิเอาแบบใดศัตรูนี่เฮาแค่สิแยบๆเขาแล้วก็เพื่อโชว์หมัดเฮาซื่อๆแล้วก็ลงเวทีถึง ลาจากกันไป หรือสิเอาแบบ เอาบ่มึงกับกูตาย กูบ่นอกมึงบ่ได้มึงก็นอกกูเท่านั้นล่ะ เหมือนเข้าสู่สนามรบเหมือนขึ้นสู่เวที เฮาก็เลือกเอา ผลลัพธ์มันก็ตามนั่นล่ะ ตามที่ผู้เฮ็ดผู้สร้างนั่นล่ะ ผู้กระทำล่ะ บ่ว่าทางโลกทางธรรม ผลของการกระทำล่ะ เฮาก็สิได้เสวย การปฏิบัติธรรมคือกัน เอาเป็นเอาตายเขาว่า สู้สุดหัวใจ ทำลายมันไปเลย บ่ได้เอามันไว้ บ่ได้รัก บ่ได้สงวนอิหยังมันไว้ บ่ได้คิดว่ามันเป็นเฮา เฮาเป็นมัน กะมื้อนี้ยายก็สิเว้าเท่านี้ล่ะ เพื่อได้เป็นแนวทางของผู้ได้ยินได้ฟัง ก็แล้วแต่ผู้ได้ยินได้ฟังสิเลือกพอใจ เฮาสิเอาแค่ลูบๆคลำๆ เหมือนแสดงให้กิเลสมันหัวเราะเยาะเฮา แสดงให้กิเลสมันเห็นแล้วหัวเราะเยาะเฮาอยู่ กะแล้วแต่ แต่คันผู้ที่หวังสิทำลายกิเลส สิฆ่ากิเลส ถึงสิโค่นมัน หัวหน้าใหญ่มันที่เป็นเจ้าวัฏจักรลงจากหัวจิตหัวใจบ่ได้ส่ำเพิ่นกะ ให้ได้ตัดกิ่งก้านสาขามันออกไป ฆ่าลูกฆ่าหลานฆ่าเหลนฆ่าหล่อนมันไป มันสิเหลือตั้งแต่แม่โปใหญ่มัน กิเลสใหญ่มัน ก็ให้มันเห็นให้มันเป็นขึ้นในใจเจ้าของ อยู่กับพ่อคุณแม่จันดีนี่ โอ้ย เพิ่นว่า โอ้ย นางจุ๋มเอ้ย คันผู้ใดเขามาเห็นกิริยาท่าทางของแม่นี่ เห็นตัวจริงๆ ของแม่นี่ บ่มีไผเอาข้าวมาให้แม่กินดอก เพิ่นว่า เขาเอาให้กินบ่ลง เพราะเพิ่นนี่กิริยาจริงๆ ของเพิ่นนี่ เวลาเพิ่นอยู่ต่อหน้าสาธารณชน เพิ่นก็เออออไปกับผู้กับคน เพิ่นก็ให้โลกเขารับได้ แต่ความเป็นจริงของผู้เพิ่นฆ่ากิเลสได้นี่ โห กิริยาวาจาเพิ่นนี่ขาดสะบั้นสะบั้นสะบั้นไป บ่มีดอก อันสิมานุ่มๆ นิ่มๆ มาอ่อนๆ นุ่มๆ นิ่มๆ นี่บ่มี พระคุณแม่พระหลวงตาคือกัน เวลาเพิ่นสอนพระเพิ่น มันสั่นพระสิย้านเพิ่นติ พระย้านเพิ่นก็คือกิเลสย้านธรรมนั่นล่ะ เพิ่นก็บ่ได้คิดสิหมายเอาชีวิตผู้ใดดอก บ่ได้หมายสิเข่นสิฆ่าลูกพระลูกผู้มาปฏิบัตินำเพิ่นดอก แต่เพิ่นอยากเอาของดีที่เพิ่นเฮ็ดมาแล้ว เพิ่นหามาแล้ว เพิ่นได้ครองแล้วน่ะ หยิบยื่นให้ แต่บัดนี้กิเลสมันก็มองว่าน่าย้านนี่ มันมองว่าน่าย้าน ความจริงจังของเพิ่น ความจริงจังของธรรมเพิ่น อันนี้อยู่กับพระคุณแม่จันดีมา โอ้ย ยามบ่มีผู้มีคนนี่ กิริยาเพิ่น การไปการมาของเพิ่นนี่ สายตาเพิ่นนี่ บ่ได้ยินดอกเสียงอ่อนๆ หวานๆ สิมาจั่งซั้นจั่งซี้นี่ กิริยา สายตา กิริยาวาจาทุกอย่างนี่ เป็นตาย้านพุ้นล่ะ ความจริงจังของธรรมเพิ่น บ่ปานนั้นสิฆ่ากิเลสได้ติ เพิ่นว่า โอ้ย สิมารักษากิริยา โอ้ย กิเลสมันหัวอยู่ อากๆอยู่ในใจพุ้นละเพิ่นว่า มารักษากิริยาให้ดูอ่อนหวานสวยงามอยู่หั่น มันสิไปเข้าไปใกล้โตมันอีหยังเพิ่นว่า มีแต่มันอยากหัวนั่นแหละเพิ่นว่า แต่เพิ่นก็แสดงออกมา ต่อหน้าโลกบ่ได้ต่อหน้าสาธารณชนบ่ได้สาธารณชนสิรับบ่ได้ นั่นล่ะมันปานนั่นล่ะ เฮาก็คิดเบิ่งเอาถ้าเฮาเป็น นักรบนี่เฮาเข้าสู่สนามรบนี่ศัตรูเขาก็มีปืน กลมือเขาพร้อมสิยิงเฮาตลอดนี่เฮาก็ต้องหาอาวุธ ที่มันพอต่อสู้เขาได้หรือไม่ก็ต้องหลบหลีกเขา อาวุธเฮาบ่ ถึงอาวุธเขาเฮาก็ต้องหลบหลีกเขาเอาที่เผลอ มุมใดซอกใดที่สิรักษาเจ้าของได้ หรือเฮาสั่งสอนอีหยังศัตรูได้เฮาก็ต้องเอาเขาหลบอยู่ในซอกในมุม มันเผลอเฮาก็เอาที่เผลอ มันก็ต้องได้สวนหมัดมันแน่ ที่แรกมันก็ชนะเฮาไปล่ะมันมีกำลังหลายกว่าเฮาเด้มันครอบครองมันลากเฮามาจากภพจากชาติแล้วเที่ยวเกิดเที่ยวตายนี่บ่มีสนมีเงินนี่ครูบาอาจารย์เพิ่นว่า บัดนี้ชาตินี้เฮาสิมาต่อกรกับมันแยบๆกับมัน โผล่หน้าไปสู้กับมันโดยตรงก็ตายอย่างนั้นยามใดก็ได้ ก็ต้องได้ปานนั่นล่ะ เข้าสู่สนามรบ การภาวนาคือการเข้าสู่สนามรบ สู้ศัตรูมันบ่แม่นศัตรูแบบโลกๆซ้ำนี่มันศัตรูเพื่อสิรื้อถอนภพชาติเจ้าของนี่คิดเบิ่งมันหนักขนาดใดพระหลวงตาเพิ่นเคยเทศน์เพิ่นว่า เพิ่นเป็นคนจริงจังเฮ็ดงานทางโลกนี่ คันลงบ่ได้เฮ็ดอีหยังนี่ คันบ่เสร็จนี่บ่หยุดน้องสาวเพิ่นคุณยายตัน คุณยายตันนี่เพิ่นเกิดไล่เลี่ยกับพระหลวงตานี่พระหลวงตาได้พาเพิ่นเฮ็ดงานนี่ เพิ่นว่าโอ้ยคันได้ลงได้เฮ็ดงานอีหยังนี่จนได้น้องนุ่งนี่จนได้ไห้ ถ้าบ่แล้วเพิ่นบ่พาหยุด น้องนี่ได้ไห้เพิ่นว่ายายนี่ได้ไห้แล้วเพิ่นเว้าฟัง ไห้โอ้ยพาข่อยหยุด พาเศร้าท้อเมื่อยหลายหิวข้าวเมื่อยหลายบ่เศร้า อันน่ะงานทางโลกเพิ่นก็จริงจังปานนั้นล่ะ จนน้องจนนุ่งนี่ ยอมย่านฮ้องไห้เมื่อยก็บ่ให้หยุดต้องเฮ็ดให้ทะลุเฮ็ดให้แล้ว อันนี้เพิ่นเฮ็ดงานทางโลกบัดนี้ อันนี้ออกจากปากเพิ่นเลยเพิ่นว่างานทางโลกก็ว่าหนักแล้ว พอมาปฏิบัติธรรมโอ้ยงานทางโลกนี่บ่ได้ใกล้เลยกับงานปฏิบัติธรรม พอเข้ามางานทางธรรมนี่ เพิ่นว่างานทางโลกยังว่าหนักนี่บ่ได้หนักเพราะว่ามันบ่ได้เอาชีวิตเข้าแลกในงานทางโลก เมื่อยก็ยังมีมื้อเซามื้อหยุด เมื่อยก็เซาได้ แต่งานทางธรรมนี่เอาชีวิตเข้าแลกเพิ่นว่า นี่ล่ะมันหนัก มันหนัก หนักที่สุด ถ้าผู้ปฏิบัติถ้าเดินตามทางตรงนี้นะ เราสิเห็นสิ่งที่เพิ่นเว้าอีหยังน่ะบ่มีคลาดเคลื่อน จริงเบิด เอาชีวิตแลกธรรมนั่น จริงสิเข็นขึ้นมาในการปฏิบัติของเจ้าของ เมื่อเจ้าของได้สู้ ได้ถวาย มอบกายถวายชีวิต ถวายเลือดเนื้อ สิได้เห็นว่างานทางธรรมนี่หนัก หนักกว่างานทางโลกหลาย เทียบกันบ่ได้ ครูบาอาจารย์แต่ละองค์ที่เพิ่นต่อสู้จนเพิ่นบรรลุเพิ่นทะลุน่ะ เบิ่งดู พระคุณแม่จันดีเพิ่นเคยบอก เจ้าเบิ่งสายตาแต่ละองค์ดูนางจุ๋ม เบิ่งยามเพิ่นเผลอเด้อ บ่แม่นเบิ่งยามเพิ่นปรับกิริยาให้เข้ากับโลกเลย ยามเพิ่นคุยกับลูกศิษย์ลูกหา ยามเพิ่นเล่นกับลูกศิษย์ลูกหาน่ะ เพิ่นก็เอากิริยาที่โลกเขารับได้ออกมา แต่ยามเพิ่นเผลอ เพิ่นอยู่กับตัวเพิ่นเองน่ะ เบิ่งสายตาเพิ่นเด้อ สายตาเพิ่นนี่จริงจังคือหยังนี่ เหมือนกับสิฆ่าอีหยังได้พุ้น เหมือนกับอีหยังอยู่ต่อหน้าฆ่าได้เบิดนั่น นั่นความจริงจังของเพิ่น คันซั้นเพิ่นสิฆ่ากิเลสลงจากหัวใจได้ติ ขนาดคุณแม่แก้วเพิ่นเป็นผู้หญิงนี่ เบิ่งแม่สายตาเพิ่น รูปบางรูปนี่ โอ้ย สายตาเพิ่น ความจริงจังของเพิ่น ศัตรูอยู่ต่อหน้าเพิ่นสิบ่ เอิ้นบ่เอาให้รอดเลยล่ะ นั่นล่ะ จริงจังปานนั่นล่ะ จริงจัง ความจริงจังมันก็เกิดมาจากการเดินทางมา การปฏิบัติต่อสู้กับกิเลสมา ฆ่ากิเลสมานั่นล่ะ คันซั้นมันฆ่ากิเลสบ่ได้ดอก เพิ่นว่า คันซั้นมันสิฆ่ากิเลสได้อีหยัง กิเลสมันเล่ห์มันเหลี่ยม มันร้อยสันพันคม มันบ่มีอิหยังในโลกอันนี้สิเลวร้ายส่ำกิเลส ถ้ามันบ่เก่ง มันบ่เลวร้ายพอ มันสิลากจิตแต่ละดวง เวียนเกิดเวียนตาย เวียนตกนรก เวียนภพสูงภพต่ำ เป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นหยังตามใจมันติ มันสิบังคับได้ติ ยังว่ามันเป็นเจ้าวัฏจักร เพิ่นว่า อิหยังที่น่ากลัวที่สุดในโลกนี่ก็บ่ท่อกิเลสในใจเฮาได้ดอก เพิ่นว่า อันเมี้ยนกิเลสในใจเจ้าของได้ ฆ่ากิเลสในใจเจ้าของลงได้นั่น มันถึงเหนือ มันถึงเหนือโลกอันนี้ นั่นล่ะ ไอ้เหนือน่ะ มันเหนือก็คือฆ่าสิ่งเลวร้ายที่อยู่ในใจเฮานั่นล่ะ พระพุทธเจ้าเพิ่นฆ่าได้แล้ว เพิ่นบอกทางเฮาแล้ว เฮาก็เดินตามเพิ่น นี่ล่ะการปฏิบัติภาวนา อย่าพากันคิดว่า อ้าว กลับ อ้าว มาสงวน มาสงวน มันก็ได้อยู่ ได้สมบัติอยู่ เป็นผู้อ่อนหวานนิ่มนวล กิริยาสวยงามคือคนเมืองสวรรค์ แต่คันผู้สิหวังหมายทำลายภพทำลายชาติเจ้าของ ฆ่าศัตรูใหญ่ที่อยู่ในใจออก มันก็ต้องไปอีกแบบหนึ่ง เป็นแบบนักมวยขึ้นเวที หวังแต่สิล้มคู่ต่อสู้ให้ได้ หวังสิเอาชนะให้ได้ บ่แม่นขึ้นไปเพื่อให้เขาชก ให้เขาตะลุมบอน ให้หามลงมาตายคาเวทีนั่น อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง อันนั้นมันได้สู้แล้ว แต่การปฏิบัติภาวนาคือการต่อสู้เด้ บ่แม่นการไปลูบไปคลำไปถนอมกิริยาแบบนั้นเด้ การปฏิบัติธรรมคือการต่อสู้เด้ คิดก็คิดให้ถูก มองก็มองให้ออก มองศัตรูก็คือเฮาสิชกกับนักมวยคนนี้ เฮาต้องศึกษาเขาล่ะ นักมวยคนนี้ เขาสั่งสมกำลังเขามาแบบใด เขามีไหวพริบปัญญาจั่งใด ในการชกการหยังต้องศึกษาคู่ต่อสู้ คันซั้นเฮาสิไปต่อกรกับคู่ต่อสู้ได้จั่งใด คู่ต่อสู้เขาร้ายขนาดใด เฮาก็สิไปแบบนิ่มๆ เขาก็เอาเฮาตายคาเวทีน่ะ ก็คือถืกเขาลากคือเก่า เขาสิเอาให้ตายคาเวทีก็ได้ เขาสิเตะนุ่มๆ นิ่มๆ พอให้มึงสลบไปก็ได้ เอาบาดแผลส่ำใดมันก็อยู่กับที่เขากำหนดเบิด เฮาสิบ่แม่นผู้กำหนด แต่ถ้าเฮารู้ศัตรู รู้ทุกแง่ทุกมุมของศัตรูแล้ว อย่างน้อยๆ แม้นเฮาสิได้หามลงเวที เฮาก็ยังขึ้นไปเพื่อเฮารู้เรื่องของศัตรูแล้ว ขึ้นไปเพื่อต่อสู้ บ่ได้ขึ้นไปเพื่อไปลูบๆ คลำๆ ไปแสดงท่าให้ศัตรูมันหัวเราะเอา นี่ล่ะ การเดินทาง เส้นทาง เฮาจับให้ถูก เดินให้ถูก แล้วให้รู้ว่าไผคือศัตรูของเฮา แล้วเฮาสิมีวิธีการจัดการกับศัตรูจั่งใด เข้าสู่สนามแล้ว ขึ้นเวทีแล้ว มันก็อยู่ที่เฮาแต่เพียงผู้เดียว กะยายก็ขอเว้าขอฝากถึงผู้ปฏิบัติ ผู้ที่ต้องการรื้อค้นภพชาติออกจากจิตจากใจเจ้าของ ตัดภพตัดชาติเจ้าของให้สั้นลง สั้นลงทอนลง กะฝากถึงจิตถึงใจทุกผู้ทุกคน ว่าเฮาสิเลือกเอาแบบใด ก็ขอให้ทุกคนเห็นความจริงจังตั้งใจของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เพิ่นบรรลุแล้ว ตามพระพุทธองค์แล้ว ตามพระพุทธเจ้าแล้ว เป็นพระสงฆ์สาวกขึ้นมาให้เฮาได้กราบได้ไหว้นี่ เพิ่นเดินแบบใด เพิ่นเดินตามพระพุทธเจ้าบ่มีผิดเพี้ยน เพิ่นก็เลยได้เสวยธรรมที่พระพุทธเจ้าเสวย เพิ่นก็เลยได้ดื่มได้กินสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ดื่มได้กิน ได้รู้ได้เห็น ได้จัดการกิเลสใหญ่ ได้จัดการอวิชชาออกจากใจเพิ่น ถอนวัฏจักรออกจากจิตเพิ่น ทำลายภพทำลายชาติลงในภพชาติที่เพิ่นเกิดมาเป็นชาติสุดท้ายของเพิ่นน่ะ เพิ่นเดินแบบใด เพิ่นเฮ็ดจั่งใด เฮาก็ฟัง ฟังบ่แม่นไปฟังตอนเพิ่นลูบเพิ่นคลำกิเลสเด้ ผู้สิเข้าสนามรบมันก็ต้องฝึก ฝึกอีกแบบหนึ่ง ฝึกเพื่อสิไปต่อสู้กับศัตรู เพื่อสิไปฆ่ากับศัตรูนี่ มันฝึกขนาดใด ผู้บ่เคยผ่านสนามรบนั่นสิบ่รู้ดอก ผู้มีแต่คิดว่าไปสนามรบต้องจั่งซั้นจั่งซี้ มันก็สิอีกแบบหนึ่ง แต่ผู้เข้าสู่สนามรบได้เจอศัตรูตัวจริงแล้ว มันก็สิอีกแบบหนึ่งนั่นล่ะ ให้ทุกคนเข้าสู่สนามรบแล้วให้เจอศัตรูตัวจริง จริงๆ นั่นล่ะ ก็สิเข้าใจธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วก็สิได้รู้ว่าเส้นทางนี่มันเป็นจั่งใด ความจริงจังตั้งใจมันสิได้เกิดขึ้นในจิตในใจ บ่แม่นลูบๆคลำๆไป แต่ละมื้อไป รู้ ฉันมีสติรู้ อ้าว มีสติแค่นี้ รู้แค่นี้ มีความสุขสงบ สำรวมกาย สำรวมวาจาแค่นี้ ฉันก็มีความสุขแล้ว พอแล้ว เอาแล้ว อันนั้นก็อยู่ที่ความพอใจ บ่มีไผบังคับไผได้ ยายก็สิขอเว้าขอส่งเสียงเท่านี้ ขอให้ผู้ได้ยินได้ฟัง สาธุ ให้เจริญในจิตในธรรม จับเส้นทางที่พระพุทธเจ้ายื่นมาให้ได้ เส้นทางแห่งการต่อสู้ เส้นทางเข้าสู่สนามรบ เส้นทางเพื่อสิรื้อขนภพชาติเจ้าของออก เส้นทางเพื่อสิตัดทอนภพตัดทอนชาติ เส้นทางเพื่อสิได้อริยทรัพย์ อริยมรรค อริยผลขึ้นมาครองในจิตในใจ สาธุ ให้เกิดกับจิตกับใจทุกผู้ทุกคนนะ สาธุ